นครใหญ่พระปิ่นทองทอนเท้าเป็นเนื้อนอสกุลที่ข้ายุโกโหตุมหาราชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอถวายแปะสะพระเจ้าค่ะ
ละก้าวถึงองค์เทิดไทยพญาใหญ่หัวดล และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาพิน และนานหลายปีว่ามีหอนชาวนครอยู่กินสุมเดละนอง และว่ามีแนวให้กุมขัดข้องเครื่องพระไทย และน้องนั้นท่านี่ก็ได้ของคู่นอกกันมา และเป็นเวลาขั้นหลายปี บ่มี นอความหาย
ขอถวายก๋วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะ
เอา
เอาคือเป็นบอลึงผู้สุดสีชมพูพระเจ้าค่ะ
โอ้ยมึงสิบอลลึงจังไหนเดี๋ยวนี้
แม่
พระเอกมาไหมเนี่ย
พระเอกมาไหม
เออ
โอปาผู้เต้ยปากกดใจคิดถึงอ่ะ คอยว่าอยู่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยาก
มึง บ่มีแนวบอกมึงจะเข้าติ
เออ
อ่ะอ่ะทหาร
ผู้เริ่นน้ำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี
จำไหม
แม่สีคือนันทาอยู่ไม้เคียงยาว
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดี่ยวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียซ่อนหากบ่มี มีธิดาหน่อยลงมาคนหนึ่งก็คือธิดาองค์อิง
เสด็จพ่อเพคะ
อันใดลูก
มื้อนี้หม่อมฉันได้ของเล่นมานำเพคะ
ไม่อย่างนอกบัดนี้อย่าบานนั่งอยู่ทางหลังนี่เด้อ
เป็นหยังล่ะ
อามาตย์มาไหมเพคะ
<laughs>
อำมาตย์มาไหม แต่งโตขึ้นเต้ยขึ้นมวนก็โจยมาลิ้นลองคุณเด้อ
เออกูบ่เกี่ยวนะ
เออเกี่ยวน้ำกันแล้วล่ะ
อมาตย์หลอดเอ้ย
พะยะค่ะ
ทหารพวกนี้บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเขามาสมัครใหม่ติ
อ๋ออยากเป็นทหารพระเจ้าค่ะก็เลยมาสมัครใหม่พระเจ้าค่ะ
จะเป็นทหารได้บ้าง
พระเจ้าค่ะ
จงจำไว้เด้อเป็นทหารได้บ้างนี่บ่แม่นสิลากลับบ้านได้ง่ายๆ
ค่ะ เออ
เบิ่งอย่างเช่นอมาตย์หลอดสิบปีแล้วบ่ได้ลากลับบ้านเลย
พระองค์เพคะ
แมน
อันไหนแล้ว
ห้ามลาไปเกี่ยวเขานะบอกเพคะ
ห้ามล่าพร้อม
หูน้ำเขาอยู่ติ
ผู้นี้บาลาไปเกี่ยวเขา
อ่า แม่
ผู้นี้ต้องลาเฝ้าแม่หน่อย
โอ้ยเนี่ยหาบอกหาว่าอะไรเป็น
น้องนันทาเอ้ย ตอนนี้เราเปรียวสิเบิร์นเมื่อยไกลฟังนางไกลห่วยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่ง
จักสิทธิ์ไปมือใด
พี่ก็เลยคิดว่าจะเข็ดหน้าลานตอนนี้พระโอรสของเขาเริ่มใหญ่กาหนาบานเขามันสมควรจะอภิเษกสมรสได้แล้วหรือว่าเราคิดว่าแนวไหนล่ะ
น้องก็คิดคือกันเหรอเพคะเสด็จพีแต่ว่าลูกไส้ของเฮาเล่นตะวาวเสมอเสมอนะเพคะเสด็จพี เวอร์
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อันใดล่ะ
อันใดเวอร์
มอมฉันกระชิดดูคือกันว่าสมควรถึงพระตาจึงเจ็ดพระนางได้จับจองมองหาพระราชเนื้อคูมาสืบนอเทศเดวพระธิดารจนะ พระเจ้ารับเลี้ยงใด รับเลี้ยงใด
ลำปลาซีต้น
โอ้ปอบเงย โอ้แก้วนามา
แก้วนามาตัวเวอร์
ว่ามันรับป่าบูท่องที่ถนน
แล้วปันใดหม่อมฉันสิได้อภิเษกแล้วเพคะ
โอ้อีกโดนหรือพระเจ้าค่ะฝันเอาพระเจ้าค่ะ
คุณบุญเวย
พระราชหยัง
ตอนนี้ก็สวยแล้วองค์ชาติเพียงพวกเขาฝ่อพอนี่
เอามันมาทำไมมากระตือนอยู่ดิ
ยังเลย
โอ้ยเกิดเป็นลูกพญามาตื่นสวยแท้เอาแล้วผู้ใดมาปล่อยเป็ดน้อยไม่มีบาท อุ้ยเฮ้ย สิลูกกับลูกด้า ลูกกับแม่
เออ เพิ่นเป็นฮอดพระโอรสผุนนี้เดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ เอาพระโอรสเสียให้ว่าโอได้เสด็จแม่
บอกมวนๆสันตัว
ว่ามวนมวนที่สุด เอ่อ เอ่อ พระโอรส เชิญขึ้นเฝ้าเขาเสด็จพ่อเสด็จแม่ วันนี้ไม่มีกระเทยเลยพระเจ้าค่ะ ได้ตามสบายมีแต่เกน้อย
กะจังว่าอกน้อเอาให้ ยอดคิดหลาย น้ำแฟนเพิ่น
นักเกน้อย
แก้มเปิ้นเวินละเกิน เขินจนบิดลองมองยามน้องดักส่องมา อยากมีบนบังแท้เดเดลา เสียเสกเบา ให้นางลง เออ เออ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  โอมละลอยงอยงง ให้นางลง และน้ำอาย
สมบทบาทเอารถปิ่นทองคำขึ้นนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบหมายหน้าที่กับเพลงหนุ่มเสียงเจิดจรัส วังสิวดล
อาลังย่อยย่อยออกมา นี่กับผู้รอรอ
ขอเสียงปรบมือสวัสดีครับ ขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งในอยเร็ว น่ารักหลาย แม่น้องสาวงามงามคำนั่งลงจะแล้วมาเสีย ทาเด็กแนวจะยิงแก้วยิ้มใสแม่นแฟนไปมาถึงใจแก่แท้โอ้ยแพ้บ่ไหวสร้างเป็นไห้แท้นอกก็สวยใจไรโทษต้องผ่าปานแต่แกน้องตังนองฟังแล้วยิ้มเฮเซตาเปียบพิมจะยิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แม่นางเอ้ยไม่จะเทิงไปใบสิเบือนใส่ไปหาบนลาบนย้ำเห็นตะวันปานผ่านใจชายเหตุใจลงทันทีหากมีมนต์ทางคุณแพนหากมีมนต์ทางคุณแพนจะแต่งให้แฟนแหลงลำตามมาจะเป่าไรมนต์คาถาจะเป่าไรมนต์คาถาให้แกตาหลดขอขมา จะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายพูดไปมันจะวนกวายรูปละในหัวใจจริงๆสิ่งแต่น้อยค่อยทางเป็นมันแล้วผสมกันแฟนมาพี่ยานมันไหวว่าแต่ได้สุดเมเอวบ้างแม้ที่ใต้และยังบ่ฟังน้ำทางนองมันละของทางใจของพี่คงบ่มองเมื่อนี้คันบ่ได้เสียนาเกี่ยวบางล่างเดียวลองจ้องสายแต่จ้องเพียงมองพี่ชายเกินในเอาเกินอายเกินอายเกินในเอาเกินอายเกินอายและเป็นแฟนผู้ใดไปไร่กันเอาทียิ้มที่กะยี่ใจบ่เปิงยิ้มที่กะยี่ใจบ่เปิงผมตะฟังเสียงใจพี่ชายท่าทางท่าทางท่าทางท่าท่าทางท่าทางท่าทางเดี๋ยวจะพูดไปตะแบนน้องตามมา ฟังนะเจ้าเพิ่นบ่พบดำเงาจะบ่พายลำลามอายอยากทำมาเห็นน้ำจากสีคิดกับพี่จังใดใจบักอายสิไว้ก่อนทุนหัวใจบักอายสิไว้ก่อนทุนหัวกันจะมาหักจ้อยลอยผัวมาหาอายเลยผัวมาหาอายมาหาอายเด้อหาอายขอบคุณครับขอบคุณครับน้ำใจครับ